วัดโขงเจียมครับ นี่ นะครับ พญานาค สวยงามครับผม บรรยากาศภายในวัดครับ สวยงามครับผม บ่าวหน่องคนลุกอีกแล้วไหม <laughs> คนลุกดีแท้ ตัวแรกมาแล้วครับหัวตัวแรกมาแล้ว มาลุ้นนำกันครับผมจะเป็นตัวใด มานี่ ไอ้ไข่วัดโขงเจียม นี่ครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมา ขอโชคกับไอ้ไข่เด้อขอให้ไอ้ไข่ มอบโชคให้บ่าวหน่องแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวหน่องสู่ผู้สู่คนนำเด้อครับเด้อ ครับผม ไข่วัดโขงเจียมครับ ปิติว่านาไข่ จะมหาเทโวลาภาลาภา ครับเอามาเบิ่ง นำกันนะครับเลขธูปมื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ ไอ้ไข่วัดโขงเจียมครับผม มื้อนี้บ่าวหนองมา ขอโชคนะครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ บ่าวหนองกะ มา ให้ละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับตัวแรก สิเป็นตัวใด เนาะ ขอให้ทุกคน สมหวังดังปรารถนาครับผม ถ้าได้โชคเดี๋ยวบ่าวหน่องจะกลับมาอีกครับ ครับ ไอ้ไข่วัดโขงเจียมครับ สง่า งามแห้งครับผม ไข่วัดโขงเจียมนะครับ ลูกมีความศรัทธาต่อไอ้ไข่ขอให้ไอ้ไข่คุ้มครองเปิดทางด้านโชคลาภ ให้ด้วยสาธุสาธุนะครับผม เอาไปเบิ่งเลขถูกนำกันเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับหัวตัวแรกมาแล้ว มาลุ้นนำกันครับผมจะเป็นตัวใด มานี่ไอ้ไข่ ให้โชคแล้วครับ มารับเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย มารับโชคไปนำกันครับ ตัวแรกมาแล้วครับ หมายเลขห้าครับผม หมายเลขห้าครับ เดี๋ยวเราเบิ่ง ตัวที่สองกันครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองกันครับจะเป็นตัวใด หัวตัวที่สองมาแล้วครับ เริ่มเข้ามาไกลๆแล้วครับ นะเป็นตัวใดเนาะบัดนี้ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับหัวเริ่มมาแล้วครับ เราไปลุ้นกันครับผม ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ไอ้ไข่มอบโชคให้แล้วครับ ไอ้ไข่วัดโขงเจียมครับวันนี้บ่าวหน่อง ตั้งใจมา หาเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยใจครับผม มามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผู้ใดมักกะ จัดครับผม ผู้ใดบ่ทันมักกะผ่านก่อน นะครับเนาะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความเชื่อครับ แนวทางบ่าวหน่องก็วางไว้ให้แล้วเนาะครับเนาะ ตามที่มักเด้อ เอฟ ซี เอ้ย มาตัวที่สองครับ หมายเลข สองแล้วครับผมออกมาชัดเจนแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อครับหมายเลขสาม ตัวที่สามเนาะ วัดเพิ่นก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับเนาะ คันบ่าวหน่องเว้าแห้งแล้วเพิ่นสิ ตกใจ ค่อยๆเว้าเนาะครับเนาะ มาครับ ตัวที่สองมาแล้ว ห้าสองครับ ห้าสอง เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สามกันครับ ถูกคือบ่ลงถูกดับบ่ คือลงข้างเดียว มามาเบิ่งชัดๆเลยครับตัวที่สามเนาะ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับผม ครับแม่น้ำสองสีครับผม แม่น้ำสองสีฝั่งนี้สิเป็นแม่น้ำมูลครับ ไหลมา จากนี้สิเป็น แม่น้ำโขงครับ นี่ครับมองที่เพิ่น ประจบกันมองนี้นี่ นี่ครับแต่คันเห็นแต่คันมองด้วยตาเปล่าน่ะจะเห็นชัดเลยครับ มองนี่ชัดเลยนี่ครับผม งามงามครับวิวช่วงนี้ฝนกับบ่ตกน้ำ ตอน ขี่รถมาก็มีตกเป็นบางหม่องครับมาถึงนี่บ่ตกเลยครับ ครับงามครับวิวฝั่งปุ่นก็เป็นประเทศลาวครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันเลยครับ นะครับหัวตัวที่สามมาแล้วครับผม ลุ้นมั้งครับสิเป็นตัวใด หัวมนมาเลย
แปด เลขทะเบียนรถก็สามห้าสอง
เลขทะเบียนรถก็สามห้าสองแปดนะครับ เลขทะเบียนรถบ่าวหน่อง มื้อนี้บ่าวหน่องครับมาวัด ไอ้ไข่ โขงเจียมครับ อืม ไอ้ไข่ให้แล้วครับ ชัดเจนแล้วครับเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วครับหัวม่นทีลีมาเลยบาดนี้ เอาละ ไข่มันถือโฉลกกับรถคันนี้บ่ เพิ่นอยากขี่รถคันนี้บ่ เอาละครับเบิ่งกันให้สุดเด้อเบิ่งกันให้สุดเบิ่งกันให้สุด มาขอโชค กับไอ้ไข่วัดโขงเจียมครับมื้อนี้ ฝนบ่ตก ไข่เพิ่นฮู้ติว่าสิมาครับ เริ่มชัดเข้ามาแล้วครับตัวที่สามเริ่มชัดเข้ามาแล้ว ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ผู้ใดศรัทธาก็รับโชคไปนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะเด้อครับเด้องวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุดหนุนรัฐบาลนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เบิ่งกันให้สุดครับ ครับ มาลุ้นกันครับลุ้นกัน ธูปเปียกธูปเปียกน้ำ เอาให้สุดเอาให้สุดไอ้ไข่เอ้ย เด้อไอ้ไข่ แตกสามตัวเด้อปังปังปังสาธุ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  ไอ้ไข่เอ้ยไอ้ไข่อยากกิน รถคันนี้บ่ มาแล้วครับตัวที่สามครับ ชัดเจนครับผม หมายเลข แปดครับผม หมายเลขแปดแล้วครับ ห้าสองแปดครับผม เลขทะเบียนรถบ่าวหนองกระสามห้าสองแปดครับ มื่อนี้ขับมา ไหวไอ้ไข่ครับ มื่อนี้ ขับรถมาไหวไอ้ไข่วัดโขงเจียมครับ เลขธูปครับสองไอ้ห้าสองแปดครับผมเลขทะเบียนรถบ่าวหนองกระสามห้าสองแปดครับ ห้าสองแปดครับเลขธูป ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงสมหวังดังปรารถนาเด้อครับเด้อสาธุสาธุไอ้ไข่เอ้ยแตกสามโตแตกสามโตปังปังปัง รวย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 แล้วบ่าวหนองสิมา ไหวครับผม ขอให้เขาขอให้เขาตรงๆเด้องวดวันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมห้าสองแปดครับผมสาธุสาธุครับไอ้ไข่เอ้ยมานมานเด้อ ครับแม่น้ำสองสีครับผม วิวสวยๆครับผม แม่น้ำสองสี